สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbikeshop นะก็คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เลยก็จะเป็นตัวรถขวัญใจวัยรุ่นยอดฮิตนะครับผมก็จะเป็นตัว BMW S หนึ่งพัน R นะครับผมก็คันนี้เนี่ยของแต่งเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเนี่ยผมพาไปดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มจากตัวหน้ารถกันเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้เขาก็จะใส่มาเป็นตัวชิลแต่งนะพร้อมกับหุ้มคาร์บอนอย่างนี้มาเลยนะครับผมพร้อมกับตัวอุดกระจกแต่งนะจะเป็นของตัว Lightech นะครับผมพร้อมกับตัวน็อตแต่ง fairing ทั้งคันนะคันนี้เป็นสีแดงทั้งคันเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ มาดูที่ตัวบังโคลนหน้ากันดีกว่านะครับผมแน่นอนคาร์บอนตรงชิลแล้วบังโคลนหน้าก็ต้องเป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับผม อ่าก็สังเกตเบรกนะตัวเนี้ยจะเป็นเบรกเดิมแหละแต่ว่า ลองดูที่ไส้ในดีๆนะครับผมตัวผ้าเบรกนะมันจะเป็นสีออกแดงๆนะครับผมก็ผ้าเบรกของคันนี้เนี่ยเขาก็จะใส่มาเป็นของแบรนด์ Nexter นะครับผมอาจจะเป็นตัวสีแดงตัวนี้นะรับรองว่าหนึบแน่นอนและแน่นอนด้านบนถังเขาก็จะใส่มาเป็นตัวครอบถังคาร์บอนอย่างนี้เลยนะครับผมพร้อมกับ ตัวฝาปิดฝาถังน้ำมันแบบเปิดปิดไวนะตัวนี้ก็แค่หมุนแล้วก็เปิดออกได้เลยนะครับอ่าแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้เลยน็อตแดงคันนี้ทั้งคันจริงๆ ส่วนตรงข้างเครื่องเขาก็จะใส่มาเป็นตัวกันล้มแต่งของ Evotech ตรงนี้เลยนะครับผมพร้อมกับอ่าอย่างที่ผมบอกนะเป็นตัวน็อตแดงทั้งคันนะครับผมเขาก็จะ ใส่แทนน็อตเดิมที่ยึด fairing ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวครอบแข้งแต่งของ จี บี Racing นะครับผมแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ดังเลยนะ แล้วก็มาดูส่วนตรงนี้กันดีกว่าก็จะเป็นตัวเกียร์โยงแต่งนะครับผมพร้อมกับตัวหุ้มคาร์บอนอย่างนี้แล้วก็เหมือนเดิมเป็นน็อตแดงแต่งอย่างนี้นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็จะใส่มาเป็นตัวการ์ดเครื่องของ จี บี Racing เหมือนเดิมนะ แล้วก็ส่วนเฟรมรถตรงนี้เขาก็จะใส่มาเป็นตัวหุ้มคาร์บอนแต่งทั้งซ้ายและขวามือเลยนะคันนี้เขาก็จะใส่มาเป็นตัวหุ้มคาร์บอนทั้งคันเลยนะครับผม แล้วก็เป็นน็อตแดงเหมือนเดิมแบบที่ผมบอกนะ อ่ามาดูในส่วนของตัวท่อกันดีกว่าท่อก็จะใส่มาเป็นตัว Akrapovic เอช พี ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นปลาย slip on นะ พร้อมกับคอไทเทเนียมตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัว Spool ยกล้อหลังของ Final Tech นะครับผมตัวนี้เวลาเรายกรถเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เป็นตัวขายกกับตัว arm นะ เวลายกกับตัว arm เนี่ยมันมีโอกาสที่รถจะหล่นได้นะครับผมถ้าเราใส่เป็นตัว Spool อย่างเงี้ย จะยกได้มั่นคงมั่นใจมากกว่านะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า BMW S หนึ่งพัน R คันนี้นะครับผมเขาก็จะใส่มาส่วนมากจะเป็นตัวพวกชิ้น part คาร์บอนทั้งคันกับตัวน็อตแต่งสีแดงนะครับผมอ่าก็สำหรับใครที่ดูจนถึงจบคลิปแล้วนะครับผมผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านนะครับผมหรือว่าต้องการจะดูเป็นรถคันไหนหรือว่าของแต่งอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมก็จะพยายามหาคลิปมารีวิวให้ดูกันนะครับผมอ่าก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า BMW S หนึ่งพัน R คันนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ